ณเวลานี้
ก็มา มามาไหว้มาถวายหลวงพ่อ
ด้วยเหตุผลอะไร
ก็มาเสริมบารมีมาอะไรเงี้ยครับ
อะไรนะ
มาเสริมบารมีครับว่าว่า
มาไหว้มาเสริมบารมีขอหลวงพ่อพ่อหลวงพ่อครับ
โยมรู้จักเราได้ไง
ก็ผ่านทางคลิปนะครับ
ดูทางคลิปเหรอเอาไป
ใช่ครับ
แล้วอยู่ที่ไหนถึงไหน
อยู่ปากเกร็ดครับ
อยู่ปากเกร็ดนี่เหรอตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตำรวจครับ
เป็นตำรวจครับ
ตำรวจ
แล้วจะเสริมบารมีเพื่อจะไปเป็นนายพลหรือไง
อ่าครับก็แล้วก็แนวทางปฏิบัตินะครับ ในการเจริญกรรมฐาน
ปฏิบัติแนวทาง
ใช่
ไปพระนิพพาน
ครับ
สาธุเออแล้วมันติดตรงไหนอ่ะ
ก็ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ติด
เวลาปฏิบัติมันติดตรงไหน เราพอใจยังว่าตอนนี้สภาวะธรรมเราอยู่ในระดับนี้เรารู้สึกอิ่มแล้วเรารู้สึกเข้าใจแล้วเรารู้สึกปลอดภัยแล้วเรารู้สึกได้ตามความหวังแล้ว
ยังครับ
ยังเหรอ แล้วมีไม่มีเป้าหมายแล้วมันจะไปรู้ได้ไง
ครับ
ต้องการเป็นอริยบุคคลหรือเปล่า คิดมากหน่อยละ อ่ามันก็ต้องมีเป้าหมายไง
ครับ
ใช่เปล่าเราก็ต้องแบบว่าทำยังไง ที่จะมีสภาวะทำให้เราเนี่ย ปิดประตูอบายภูมิเออนี่เลย อ๋อปฏิบัติแนวไหนมา
ก็พุทโธธรรมดาครับไม่เข้า
พุทโธเหรอ
ครับ
แล้วปัญญาเกิดขึ้นหรือเปล่า
ยังยังนิ่งอยู่ครับ
อย่างงี้ คืองี้นะ สติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธเจ้าบอกให้มีสติในกายสติในเวทนา สติในจิตสติในธรรมพวกนี้จะรวมกันเพื่อที่จะส่งต่อไปถึงปัญญา เพราะนั้น เราที่เราขาดอยู่คือปัญญาใช่ไหม เพราะฉะนั้นปัญญาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีสติจดจ้องเรื่องราวที่อยู่ในกายเรา เรื่องราวที่อยู่ในใจเราเช่นเวทนาเรื่องราวที่อยู่ในจิตเราซึ่งเป็นความคิดปรุงแต่งสังขารพวกนี้ เรื่องราวที่อยู่ในกายและใจเราคือเรื่องธรรมะทั้งหมดที่เป็นส่วนประกอบในตัวเรา ถ้าเราเนี่ยนะมันมีปัญญาทิ่มแทงพวกนี้เราก็จะรู้ว่าอะไรคือปัญหา และเราก็รู้ว่าอะไรเนี่ยเราควรจะกำจัดออกและควรที่จะใช้วิธีการใด หาปัญญาไงมรรคมีองค์แปด ปฏิบัติเอาปัญญาพวกเราอ่ะไม่ต้องไปเอา ไอ้พวกที่แบบว่า สงบนี่นะ พวกไม่ว่ากสิณไฟ กสิณดินกสิณน้ำกสิณลมหรือพวกที่ภาวนาแบบว่า ท่องบริกรรมอย่างเดียว หรือเป็นคนสร้างลมขึ้นมาพวกนี้เป็นสมถกรรมฐาน สมถกรรมฐานเนี่ยไม่ต่างอะไรกับพวกฤาษี สงบไหมสงบมีฤทธิ์ไหมมีแต่ปัญญาไม่มีเออ เพราะฉะนั้นเราจะเอาอะไรล่ะที่เราขาด
ก็ปัญญา
ปัญญาเราก็ต้องดูความเป็นจริงพระเจ้าให้ดูที่ไหน ไม่ต้องไปหาอะไรในจักรวาลเลยนะ ถ้าเขาบอกว่าจะไปหาคำตอบจากจักรวาลที่นู่นที่นั่นไม่ต้องไปหาเพราะคำตอบอยู่ในกายและในใจเรา เพราะไม่มีใครทุกข์หรอกนอกจากเราทุกข์ และอะไรก็ตาม ที่เราไปหาจากภายนอกนะ ไปขอเข้ามานี่นะมันดับไม่ได้เพราะว่ามัน มันไม่ตรงจุดที่เราเป็นไง แต่ถ้าเรารู้สึกว่านี่แหละฉันทุกข์เพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังยึด ไอ้การยึดแบบนี้เนี่ยนะ ทำให้เราสบายใจแต่เมื่อมันสูญเสียไปเราจะเป็นจะตายแสดงว่าเราถูกมาเล่นงาน เราก็ต้องฝึกเดว่า เหมือนกับเขาเรียกอะไร สร้างสถานการณ์ อะไรที่เธอรักที่สุดในชีวิต ทุกคนจะมีของรักใช่ไหม อ่าถ้ามันยังอยู่ก็สบายใจใช่ไหม แต่ถ้ามันจากเราจะตายเปล่า ตาย ซวยเลยงานนี้ <laughs> เล่นของหนัก ไอ้นั่นว่ามันบอกว่ามันบรรลุละ <laughs> มันบอกมันบรรลุละ
ไหน
เออมันบรรลุ โอเค แล้วมันแล้วสุดท้ายบอกแล้วแล้วเธอห่วงอะไรก็มีห่วงหลานเฮ้ยบรรลุแล้วมันต้องห่วงหลานอันนี้ละกัน สมมติว่าหลานตายนี่จะทุกข์ไหมโอ้โหแค่คิดก็ตายแล้ว อ๋อแสดงว่าไม่บรรลุนี่หว่า
หลอกตัวเอง
อ๋อเล่นของเล่นของแบบเล่นของแรงเลยไงบรรลุแล้วอ่าเลือกมาอย่างหนึ่งที่เรารักที่สุดในชีวิตเราจะมีใช่ไหม
ครับ
แล้วต้องจากกันไปเลยอ่ะเช่นเรารักลูกเราลูกเราตายกูจะเถอะอยู่ได้เปล่าวะโอ้โหแม่ง โคตร ทิ่มแทงไงมันแบบโอ้โหมันสุด มันสุดของหัวใจ ที่สุดของแจ้เข้าใจป่ะ
ใช่
เอาใช่เปล่า เพราะว่าเรารักที่สุดไง ขณะที่มันอยู่เฉยๆใช่ไหมเราก็ไม่มีอาการเราก็รู้สึก ไม่มีปัญหาฉันสบายแล้ว แต่ถ้ามันต้องจากเราเลยอ่ะ โอ้เราจะอยู่ยังไงวะเนี่ย เราอยู่ก็เพราะเขาเราอยู่เพราะเรามีเขาเป็นที่พึ่งเราอยู่เพราะเราจะปั้นเขาเราอยู่เพราะเราจะเกี่ยวข้องกับเขาเราจะพาเขาเรา แล้วเขาตายแล้วเนี่ย แล้วเราจะอยู่ยังไงเออ นี่ก็ต้องเรียกว่า วัดอุณหภูมิจิต <laughs> ศัพท์ใหม่เว้ย
วัดอุณหภูมิจิต
เข้าใจเปล่ามันร้อนหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่สูญเสียมันก็นั่งเฉยได้ไง ไม่เป็นไร ถ้าของหายตายเลย ของที่เรารักอะหายเนี่ยโอ้เอาเป็นเอาตายเลยนะพระบางองค์นี่นะแบบเอออาตมาปล่อยแล้ว ถ้าเขาไปทุบโบสถ์มันนะมันฆ่าเลยนะเว้ย เข้าใจเปล่า เพราะเขาหวงโบสถ์เขาไงนี่ถ้าใครไปทุบศาลาเราฆ่ามัน แล้วมาปล่อยวาง นั่นก็คือวัดของที่เรารักที่สุด ถ้าเราเข้าใจมันนะแบบว่า มันก็รักนะแต่ว่าเมื่อยามที่มันจากมันก็เป็นธรรมชาติ เราจะไปดิ้นรนอะไรกันตั้งหนาก่อนหน้าที่จะมีเขา เราก็ไม่มีเขาเออ แล้วอยู่ๆมามีเขาแล้วกลับไปไม่มีเขาเราจะเป็นจะตายตายได้ยังไงเนี่ยเมื่อถ้าตายมันต้องตายตั้งแต่มันเกิดแล้วที่ มันไม่ได้เป็นของจำเป็นหรอกมันเป็นของหลอกลวง พูดธรรมะลึกเกินไปเดี๋ยวบางคนอาจจะเจ็บก็ได้เข้าใจเปล่า อ่ะบางคนบอกเออไม่ได้อยู่ไม่ได้ตาย แล้วถ้าตายนะแสดงว่าคุณต้องตายตั้งแต่เกิดแล้วเด้คุณไม่มีเขามาก่อนเลย แล้วคุณมาเจอเขาแล้วคุณบอกว่านี่แหละ เป็นของฉัน ฉันขาดเขาไม่ได้เอ้ยถ้าขาดไม่ได้ต้องขาดไม่ได้ตั้งแต่ต้นเด้ ใช่ปะ เกิดมาก็ไม่เห็นมีนี่แล้วอยู่ๆก็มาเจอ แล้วจะไปบอกว่าเป็นของเราได้ไงแล้ววันนี้ก็ต้องจากกันไปถ้าเราทำใจได้ ก็ทำดีที่สุดแล้วยังไงอ่ะก็ไปก็ไปแยกย้ายกันไปถ้ายังไม่มีปัญญาสูงสุดมันไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่ในวัฏสงสารนี่แหละ <laughs> คิดว่ามันจะไปไหน มันอยู่ในสามสิบเอ็ดภูมินี่แหละตะลอนกันอยู่ นอกจากเขาจะแบบออกไปเลยพระนิพพานอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าไปพระนิพพานเขาไม่มาห่วงเราแล้วเราก็ไม่ห่วงเขาแล้ว เพราะว่าเรามีปัญญาแล้วไงทุกอย่างมันเป็นของสมมุติ นี่พูดอย่างนี้จะเข้าพระนิพพานแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นความจริงไง เข้าใจป่ะมนุษย์มันไม่มีอะไรหรอกยอมรับความจริงแค่นั้นน่ะ มันก็ผ่านได้ไง แล้วไม่ใช่เราโง่นะที่เราจะไม่รู้เราก็รู้ แต่ว่ามันดื้อไง เพราะว่ารู้ แต่พยายามจะทำไม่รู้เออพยายามแบบว่าแบบว่า มองข้าม ถ้าเอาเข้าจริงๆนะเราเถียงไม่ได้สักคำเลยที่พระเจ้าถอนนี่นะ ไม่มีสิทธิ์เสียงเลย เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเหตุผลจริงๆและมันเป็นภาระจิตด้วยนะ มันสร้างเงื่อนไขให้เราเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น และคนที่ทุกข์ก็คือเรา เราก็ไม่ใช่เป็นชายอย่างนี้นะ หลายชาติหลายภพเราก็เป็นหญิง หลายคนก็เคยเป็นชายหลายคนก็เคยเป็นหญิง อ๋อสลับเปลี่ยนไปไงเพราะนั้นที่เห็นคือภาพลวงตา เข้าใจยัง มีคำถามอะไรอีก
ไม่มีนะครับ ขอบคุณทั้งหมดนะครับ
เกินไปเปล่า
ไม่เกิน
ไม่เกินไปนะ
ครับ
กำลังดี
ครับ
โอเคจะได้ เพราะอะไรรู้เปล่าที่ต้องพูดงี้เพราะว่าคนในยุคนี้เนี่ย มันมีปัญญากันทุกคนฉลาดจะตายหลอกมันไม่ได้หรอก แล้วมันควรจะรู้ความจริงไงแต่ความจริงเนี่ยเขาจะบริหารจัดการยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคนมีกิเลสนะความจริงเนี่ยรู้แต่ไม่ยอมเอามาทำเป็นให้เป็นประโยชน์ หันหัวกลับไปที่จะไปทุกข์ทรมานต่อเออช่วยไม่ได้ ไม่ได้ว่าใครนะเว้ยเข้าใจเปล่า อย่าไปเข้าอย่าไปเข้าใจผิดว่าเฮ้ยทำไมมาแทงอยู่เรื่อยวะ ตามนี้ ว่ามา
เอามาเร็วสองตัวเนี้ย